หยุด ไม่ได้เข้าไม่ได้
ถอยไป จะขึ้นไปคุยให้รู้เรื่อง
ไม่ได้เข้าไม่ได้ค่ะไม่ได้
อะไร
นับตั้งแต่วันนี้ ฮักเสดิร์ดไม่ใช่คนของศรีวรรณาอีก ทุกคนที่อยู่ในประกาศนี้ถือเป็นบุคคลต้องห้าม ไม่มีสิทธิ์เข้ามาในพื้นที่นี้เด็ดขาดถ้าฝ่าฝืนฉันจะถือว่าบุกรุก
ไล่กันง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้พวกเราก็ต้องตกงานกันหมดเลยสิ
แล้วสัญญาที่ทำกันไว้ล่ะ
ไม่พอใจก็ไปฟ้องเอา นี่คือคำสั่งของฉัน นับจากนี้ ฉันคือคนกำหนดนโยบายของศรีวรรณาทุกอย่างถ้าใครอยากจะอยู่ต่อก็ต้องเชื่อฟังถ้าไม่พอใจก็ออกไปซะ
วงฮักเสดิร์ดโดนไล่ออกจากศรีวรรณาแล้ว พี่แสงดาว
ฝากไปเตือนครูกับทุกคนด้วยนะว่าอย่าคิดสู้เด็ดขาด โดนไล่แค่นี้ถือว่าโชคดีมากแล้ว
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เธอคิดว่าคนอย่างสิริมายาทำอะไรได้บ้างล่ะ ที่ฉันต้องหนีหัวซุกหัวซุนอยู่เนี่ยก็เพราะว่าฉันโดนมันตามฆ่าไง ที่ฉันไม่กลับไปกับพวกเธอก็เพราะว่าฉันยังไม่อยากตาย รีบไปเตือนครูกับทุกคนด้วย ว่าอยู่ห่างมันเอาไว้อยู่ห่างให้มากที่สุดได้ยิ่งดี
พวกเองเจอล่าบ้างหรือเปล่า
ไม่เลยจ้ะครู พวกเราอ่ะไม่ได้เจอล่าตั้งแต่ล่าออกจากบ้านไปนะจ๊ะ
เอาจริงๆอ่ะ พวกเราไม่เจอล่าตั้งแต่มีข่าวแล้วจ้ะครู
เฮ้ย ล่าโทรมา
รับเลยจ้ะครู
เปิดเสียงด้วยเปิดเสียงด้วย
เปิดเสียงจ้ะ นี่เหรอ เอ็งอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ รู้ไหมตอนนี้ที่ ศรีวรรณาวุ่นวายกันใหญ่เลย เดี๋ยวนะแล้วเอ็งปลอดภัยหรือเปล่า
ฉันปลอดภัยดีจ้ะครู ตอนนี้ครูฟังฉันก่อนนะ
ไม่ เอ็งนั่นแหละต้องฟังครู กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ฉันยังกลับไปหาครูตอนนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ เอ็งยังไม่หายโกรธครูเหรอ
ฉันไม่เคยโกรธครูกับทุกคนเลยนะ แต่ตอนนี้ครูฟังฉันก่อน ครูกับทุกๆคนต้องอยู่ห่างจากสิริมายาให้มากที่สุด อย่ากลับไปที่ศรีวรรณาอีก หรือว่าจะไปอยู่ต่างจังหวัดไกลๆก็ได้
เอ้า แล้วทำไมต้องหนีอ่ะ
เออ ก็รู้นี่ว่าเราโดนไล่มา ไม่ให้เราสู้สักหน่อยเหรอ
ใช่แบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
เอ็งไปรู้อะไรมาเนี่ย
เชื่อฉันเถอะครู อย่าไปยุ่งกับเขาอีก แล้วก็หนีไปให้ไกลที่สุด แล้วก็อย่ากลับไปที่ศรีวรรณา ฉันขอร้องนะจ๊ะ
เอ็งกำลังทำอะไร ฮัลโหล โหลโหลโหล
อ้าว
โหลล่า ล่า
เป็นหยังเอ่ยล่ะเว้าจั่งซั้น
ล่าไม่ได้ย้ายข้างไปอยู่กับสิริมายาแล้วเหรอ
เฮ้ย ในใบประกาศนั่นน่ะ มีรูปของล่าด้วย พวกแกก็เห็นใช่ป่ะ
เออ ใช่
งั้นที่ผ่านมาที่ล่ามันทำตัวแปลกๆ มันก็ไม่ใช่เรื่องจริงสิครู
ถ้าล่า ไม่ทรยศพวกเราวันนั้น แล้วตอนเนี้ย พวกเราจะทิ้งล่าไปเหรอ
ล่ามันกำลังทำอะไรอยู่นะ